Mm. Oh, yeah, yeah.
โอ้ยเหนื่อย สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เวลาประมาณตีห้าค่ะ ตอนนี้เราอยู่สนามบินนะ แล้วก็วันนี้เราจะเดินทางไปที่ Stockholm Sweden กัน โอเคปะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ Stockholm Sweden ค่ะ ตอนนี้นะคะเราถึงที่สนามบินอารันดา Stockholm เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็ถึงตอนแปดโมงเช้าเลย <laughs> แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ยังเช็คอินไม่ได้เนาะ เราก็จะนั่งรถไฟค่ะ เป็นอารันดาเอ็กซ์เพรสจาก airport นะคะ เข้า Stockholm แล้วเราจะเอากระเป๋าไปฝากไว้ในล็อกเกอร์ก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อ เมื่อกี้ตอนอยู่บนเครื่องนะคะ เห็นทะเลสาบเป็นน้ำแข็งหมดเลยทุกคน แล้วก็ตอนลงคือหมอกหนามากนะ ไม่รู้ข้างนอกจะหนาวขนาดไหน รถไฟสายอารันดาเอ็กซ์เพรสนะคะ ก็คือเวลาก่อนขึ้นเนี่ยเราก็ซื้อตั๋วก่อนนะ มันไม่อาจจะไม่มีที่ให้ มันจะไม่มีที่ให้ตึ๊ดนะ แต่ว่าพอขึ้นมาแล้วมีคนมาตรวจนะคะ ก็คือต้องซื้อ ถ้าไม่ซื้อก็โดนปรับนะคะ เออ อ้าว มืดเฉย <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวถ้าเข้าไปในตัวเมือง Stockholm อ่ะ ก็เป็นปกติค่ะ มีให้สแกนก่อนเข้าเนาะ เออ ไปประเทศในยุโรปเนี่ยแล้วแต่นะ บางประเทศสแกน บางประเทศไม่สแกนนะคะ แต่ต่อให้ไม่สแกนก็ซื้อเหอะ เพราะว่าถ้าโดนปรับโดนจับอะไรเงี้ย มันโดนปรับหนักไม่คุ้ม อืม
네 손 잡을 때. Oh,
โอ้ยเหนื่อย ซึ่งพอเราถึง Central Station อะลงมานิดนึงอะก็ลงมาชั้นหนึ่งอะก็จะเป็นล็อกเกอร์ไว้เก็บของ แล้วก็ขึ้นไปชั้นหนึ่งก็จะเป็นของกินนะคะ อันนี้พกของมาด้วยทุกคน กระส้ม <laughs> นี่คือล็อกเกอร์นะคะ ราคา หกสิบเก้า โครนต่อชั่วโมงนะ คูณ สามจุดสามจุดสามจุดสี่ ไปค่ะ เออ ตกชั่วโมงละ สองร้อยสามสิบสี่ บาท ค่าล็อกเกอร์ เนาะ ก็แพงอยู่นะ อันนี้คือขนมเซมล่านะคะ เป็นขนมแบบว่ามีเฉพาะช่วงเทศกาล ซึ่งตอนนี้มันยังมีอยู่ยังไม่หมด เมื่อกี้จ่ายค่ากาแฟไป หกสิบสี่ โครนค่ะ ประมาณ สองร้อย นิดๆ สองร้อยสามสิบ อะไรประมาณนี้ เออ อิมคำนวณคร่าวๆนะ แล้วแต่ค่าเงินด้วยค่ะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เรากำลังจะนั่งรถไฟ subway นะคะ เพื่อไปดูสถานีรถไฟที่มี art อยู่ใต้ดินนะ ไปกัน โอ้ยที่นี่มี scooter ลูกรักของเราด้วยนะคะ <laughs> scooter lime อิมชอบขับ scooter มากเลยทุกคนว่ามันสนุกดีอะแต่ว่ามันอันตรายนะ <laughs> เออ แต่ที่นี่มีหลายยี่ห้อมากเลยค่ะ อ่ะ อันนี้คือจุดแผนที่ที่มีไฮไลท์นะคะ ตอนนี้เราอยู่เลขสองแล้วเดี๋ยวเราจะไปเลขหนึ่งนะ แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็คือเป็นงี้ เดี๋ยวเรานั่งรถไฟไปสถานีต่อไปกันค่ะ เพื่อไปดูสถานีอื่น ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่สถานีที่สองนะคะ เดี๋ยวพออิมไปครบทุกที่เดี๋ยวอิมจะให้เดี๋ยวอิมจะให้ rate คะแนน ให้ทุกคน rate คะแนนว่าที่ไหนสวยสุดนะคะ แต่อิมว่าที่นี่ไม่ค่อยสวยอะเออเอาตามตรง มันเขียวๆมืดๆเหมือนอยู่ในถ้ำใช่
네 손 잡을 때 oh, 미소 짓게 돼. 아.
ตอนนี้เราจะเดินเพื่อไปขึ้นเปลี่ยนสายไปสายอื่นนะคะ เมื่อกี้เราขึ้นมาจากสายสีฟ้าใช่ไหม ตอนนี้เรียกสายสีฟ้า เมื่อกี้เราขึ้นมาจากสายสีฟ้านะคะ ก็คือตอนนี้เราจะเปลี่ยนไปสายสีเขียวค่ะ
바람이 살짝 불어도 여전히
อ่า อันนี้คือที่ที่เราตั้งใจจะมานะคะ เดี๋ยวเดินขึ้นไปดูข้างบนกัน ซึ่งจุดนี้เนี่ยมันอาจจะเดินมาไกลหน่อยนะ เพราะว่าถ้านั่งรถไฟมาคือมันต้องถามเขาได้ค่ะ ถามเจ้าหน้าที่ได้ เพราะว่าบางทีมันไม่ได้อยู่ในสถานีทุกคนมันต้องบางทีมันอยู่ในสถานีใหญ่แล้วมันก็ต้องเดินเลยออกมา เออ เพราะว่านี่อิมก็หาไม่เจอเมื่อกี้ถามเขามาเหมือนกัน
감싼 온도만 yeah, yeah. 높아져만 가는 밤 uh, uh. 가까워진 사이 yeah, yeah, yeah. 나누고픈 비밀 이 맘을 맡겨볼래 yeah. 네 손 잡을 때
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เราดูสถานีสุดท้ายเสร็จแล้วนะคะ เราจะขึ้นไปข้างบนกันบ้างค่ะทุกคน ไปถ่ายรูปกับแลนด์มาร์คของ Stockholm นะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่โซน Old Town นะคะ เราก็กำลังจะเดินไปดูพระราชวัง และปราสาทกันค่ะ ไป
껴볼래 yeah. 네 손 잡을 때 긴 여름 시작돼 스쳐가는 겨울 공기 속에 물든 밤
ตอนนี้นะคะเราอยู่ตรงท่าเรือนะคะทุกคน อ่า ข้างหลังนี้เป็นท่าเรือนะคะ แล้วก็ข้างหลังฝั่งตรงนี้เป็นพระราชวังนะ แล้วก็ฝั่งตรงนู้นนะคะ จะมี museum หลายที่เนาะ เออ ตอนนี้นะคะเราอยู่โซนเรียกว่ากัมลาสตานะคะ ซึ่งมันคือย่านเมืองเก่าของ Stockholm นะ ซึ่งย่านนี้เนี่ยมันค่อนข้างใหญ่ แล้วมันก็จะมีตึกที่มันค่อนข้างสวยอะค่ะ แล้วก็มีพระราชวัง แล้วก็มี Parliament อยู่ฝั่งนู้นนะ นอกจากนี้แถวนี้ยังเป็นย่านช้อปปิ้ง มีร้านกาแฟ ร้านขนมในตรอกซอกซอยเยอะแยะเลยนะคะ ซึ่งเราสามารถเดินได้เกือบจะทั้งวันเลยทุกคน เพราะมันใหญ่มากจริงๆ เป็นโอทาวที่ใหญ่เลย จนไปถึงตรงนู้นเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราเดินเลียบชายฝั่งแม่น้ำไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อไปดูจุดชมวิวนะคะ จุดชมวิวชื่อว่า Mariaberget ค่ะ ก็เป็นจุดชมวิวที่สามารถขึ้นไปได้ชมวิวเมืองอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ได้สูงขนาดนั้น ดูวิวข้างบนกันว่าจะสวยขนาดไหน ตอนนี้นะคะเราอยู่ย่านช้อปปิ้งของสวีเดนค่ะ แต่ว่าเราไม่ได้มาช้อปปิ้งนะทุกคนเรามากินข้าวก่อนค่ะ โอเค เดี๋ยวอิมขอไปกินข้าวก่อนนะ มองร้านอาหารไทยไว้ <laughs> เพราะว่าตอนเช้าอ่ะกินแต่ครัวซองจนเบื่อแล้วอ่ะอยากกินข้าวบ้างนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวอิมขอไปกินข้าวก่อนนะ ตอนนี้เรากำลังจะไป museum กันนะคะ ขับ lime ไป <laughs> ติดใจติดใจ ขับไปประมาณสองโลค่ะ ไป เดี๋ยวไปเจอกันที่ museum เนาะ ตอนนี้นะคะเราอยู่หน้า museum แล้วนะคะ ซึ่ง museum นี้ก็คือ museum เรือค่ะ ซึ่งมันเป็นเหมือน museum ที่ใครมาสวีเดนก็ต้องมา มันเกี่ยวกับเรือที่เป็นเรือรบที่สร้างขึ้นจริงในสมัยก่อนนะคะ แต่ว่ามันแล่นออกไปได้แป๊บเดียวแล้วมันก็ล่มค่ะ <laughs> ตอนนี้เขาก็เลยเอามาเก็บไว้ใน museum นะคะไปเข้าไปดูเรือกันค่ะ อยู่ข้างหลัง Immy นะคะ เรียกว่าเรือวอซาค่ะ เรือวอซานะคะ สร้างไว้ตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบเจ็ด เลยนะ ซึ่งมันเป็นเรือรบค่ะทุกคน ซึ่งในนี้เนี่ยมีปืนใหญ่มีอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แต่ที่แปลกคือเรือลำนี้เนี่ยออกไปจากฝั่งได้แค่แป๊บเดียวก็ล่มเลยค่ะ มันอาจจะมีการผิดพลาดในด้านเทคนิคนะคะ ซึ่งสมัยนั้นก็คือการสร้างเรือที่มันใหญ่ขนาดนี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างยากเนาะ แล้วก็หลังจากที่เรืออับปางลงนะคะ เรือละเรือลำนี้นะคะ ถูกขุดกลับมาอีกรอบหนึ่งนะคะ หลังจากที่อับปางไปประมาณ สามร้อย ปีค่ะ ก็คือเรือ เรือลำนี้นะคะ อยู่ใต้มหาสมุทรประมาณ สามร้อย กว่าปีอะทุกคน จนกว่าจะมีนักประดาน้ำเนี่ยไปเจอแล้วขุดขึ้นมายกลำนะคะ ซึ่งเอาจริงๆ ถ้าเห็นจากตาตรงนี้เนี่ย มันใหญ่มากนะ คือไม่รู้ว่าเขาสร้างได้ยังไง คือโคตรจะใหญ่เลย สร้างได้ยังไงนี่ไม่เท่าไหร่ ขุดขึ้นมาได้ยังไงก่อน ทุกคนเทียบกับตัวโมเดลเอาอะว่าของจริงใหญ่ขนาดไหน ตอนนี้นะคะ ดึกแล้วนะคะ แล้วเราก็มานั่งอยู่ในคาเฟ่ร้านร้านหนึ่งค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะเป็นเค้ก signature ที่ถ้ามา Stockholm เนี่ย หรือมาสวีเดนอ่ะควรชิม เขาชื่อว่าเค้ก Princess ค่ะ ซึ่งเค้กอันนี้เนี่ยนะ เราสามารถหาเจอได้เกือบแทบทุกคาเฟ่เลยค่ะ เราสามารถเอ่อชิมได้เลยนะคะ random ได้เลย ซึ่งข้างนอกเนี่ยมันก็จะเป็นชั้นหวานๆ มีครีมแล้วก็มีชั้นแยมนะคะ บางๆอยู่นะคะ อันนี้อิงก็ไม่เคยกินนะ ไปเดี๋ยวลองไปดูว่ามันจะอร่อยไหมค่ะ อุ้ยข้างบนมันเป็นหนึบๆอะ ไหนวะแยมเฮียกันโดนหลอกปะเนี่ย ไม่มีแยมเลย สวัสดีเช้าวันที่สองค่ะ วันนี้นะคะ เรากำลังจะไปกินเอ่อมื้อเช้านะคะ ที่คาเฟ่ร้านหนึ่งนะ ซึ่งอันนี้พี่ชัยบอกว่าต้องไปชิมเป็นซุปปลา เหมือนเป็น traditional food ของคน Swedish นะคะ
맡겨볼래 yeah. 네 손 잡을 때 긴 여름 시작돼 스쳐가는 더운 공기 속에 물든 밤 아쉽기만 해 널 보고 있을 땐 모든 장면 멈췄으면 하는 여름밤 이 밤 나의 자리 너의 옆 yeah.
คาเฟ่ห้ามพลาดที่ Stockholm Sweden ค่ะ วันนี้นะคะ อิมพามาชิมแซนด์วิชเค้กที่ Sweden กับซุปปลาทุกคน ตัวแซนด์วิชเค้กนี่แปลกมากเลยนะ ตัวเนื้อขนมปังมันนิ่มค่ะ ตัวทูน่ากินเข้ากันมากเลย ส่วนอันนี้นะคะเป็นซุปปลาค่ะ อันนี้อิมเซอร์ไพรส์มากเลยนะทุกคน เพราะว่ารสชาติมันค่อนข้างจัดอะเค็มๆ เปรี้ยวๆ หวานๆ แล้วในซุปนะคะก็ไม่ได้มีแค่ปลานะทุกคน มีกุ้งนะคะ มีเหมือนอารมณ์แบบคล้ายๆชีสหรออิมก็ไม่มั่นใจ แล้วก็มีผักค่ะ มาถึงคิว Swedish dessert ค่ะทุกคน อันนี้นะคะเหมือนเป็น hasselnut บดนะคะ ปั่นกับเมอแรงแล้วก็มีครีมแล้วก็ส้มค่ะ และอันนี้ก็คือ semla นะคะ เป็นขนมที่มา Sweden ต้องชิมนะคะ ทุกคนเป็นขนมปังกับครีมข้างในมีถั่วนะคะ รสชาติก็พอกินได้ทุกคน ตอนนี้นะคะเราอยู่ในย่านกัมลาสตานค่ะ ถ้าอิมอ่านไม่ผิด ซึ่งในคำว่ากัมลาสตานเนี่ยในภาษา
นะ
Sweden นะคะ แปลว่าเมืองเก่านะคะ ที่นี่ก็คือเริ่มสร้างมาตั้งแต่ก่อตั้งเมือง Stockholm เลยค่ะ แถวนี้นะก็จะมีแถบบริเวณพระราชวังนะคะ ตรอกซอกซอยต่างๆนะทุกคนไปเดินเล่นซื้อของนะคะ แล้วก็มีร้านคาเฟ่ด้วยนะคะ ซึ่งย่านนี้ก็คือเดินมาไม่ไกลเลยค่ะ จากคาเฟ่ที่อิมเพิ่งไปกินมา
The one that I like, I can't deny. Every night you're on my mind. So if I call you tonight, will you pick up and give me your time? Miss you every night, miss you all the time. No, I don't even know where to start, 'cause you're the one that I like. I can't deny everything I feel inside.
หลังจากนั้นนะคะ อิมก็ไปขับ scooter เล่นค่ะ รอบเกาะ Stockholm นะคะ ซึ่งมันสนุกมากๆเลยทุกคน ถ้าทุกคนมีโอกาสไปนะคะ อยากให้ลองใช้ประสบการณ์นี้ให้เป็นประโยชน์นะคะ แต่ว่าขับขี่ปลอดภัยระวังรถกันด้วยนะจ๊ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เราขับ scooter มาเล่น เอ่อ เล่นรอบรอบเกาะเนาะ เออ เล่นรอบเกาะ ตอนนี้เราอยู่ในสวนนะคะ แล้วก็ได้มาเจอ lake ที่เป็นน้ำแข็งทุกคน ดูดิ เป็นน้ำแข็งหมดเลย หนาวมากนะคะ โอ้สุดยอด
The one that I like, I can't deny. Every night you're on my mind. So if I call you tonight, will you pick up and give me your time? Miss you every night, miss you all the time. No, I don't.